ทำงานประจำทำออนไลน์ไปด้วยจะแบ่งเวลายังไง หมิงจะมาแชร์การแบ่งเวลาของหมิงค่ะ หมิงเนี่ยจะทำงาน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเช้ามากๆเลยเนาะทุกคน ต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ย1ชั่วโมงนะ ไปทำงาน 1 ชั่วโมง แล้วก็กลับอีก 1 ชั่วโมง กลับถึงบ้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆแล้ว แต่ในเมื่อเราจะเอาแล้วอะหมิงก็จะใช้วิธีการคิดคอนเทนต์เอาไว้ก่อนค่ะ ในแต่ละวันที่ว่างอย่างเช่นตอนนั่ง BTS ไปทำงาน ตอนนั่ง BTS กลับจากที่ทำงานจะใช้เวลาตรงนี้ในการฟังคอร์สออนไลน์หรือว่าฟัง audio แล้วพอกลับมาถึงบ้านก็นั่งเรียนนั่งคิดคอนเทนต์วันละ 2 คอนเทนต์ 3 คอนเทนต์ แล้วเราก็เก็บเข้าสต็อกไว้ก่อน จากนั้นพอวันหยุดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ หมิงจะใช้เวลาตรงนี้มาอัดคลิปทั้งหมด แล้วก็ตัดต่อทำภาพ คุณอาจจะเลือกใช้เป็นวันเสาร์ก็ได้หรือวันอาทิตย์ก็ได้ แล้วก็เหลืออีกวันหนึ่งเอาไว้เป็นวันพักผ่อนของคุณ เอาไว้เป็นวันที่อยู่กับครอบครัว เพราะว่าถึงแม้เราจะมีเป้าหมายของเราในการอยากที่จะทำตรงนี้ แต่เราก็ต้องไม่ลืมคนรอบตัวไม่ลืมครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ การที่แบ่งเวลาให้ดีเนี่ย มันจะทำให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะไม่เหนื่อยเกินไปนั่นเองค่ะ